อ๋อคุณยายวรนาถเป็นตัวเรื่องนี้ปะวะอ่ะคุณยายวรนาถไปก่อน
ฝากบอกพี่เลิกด้วยนะ วันที่ห้องเราอ่ะทำต้มแซ่บพี่เลิกเขาชอบ แต่อย่าคิดล่ะว่าอาหารคลีนมันจะไม่อร่อยอีชิปะทะคารมกัน
สักหนึ่งชื่อสักหนึ่งชื่อชื่อละครก็ได้
อันนี้ ดอกส้มสีชมพู
เบลล่าเรื่องกี่เรื่องอะ
เบลล่าเรื่องกี่เรื่องอะเบลล่าเรื่องกี่เรื่องอะ
อ๋อเจ้าอ่ะอ๋อเจ้าเบลล่าเรื่องกี่เรื่องก่อน
แม้ดูเหมือนเป็นเงาไม่มีตัวตนแต่ฉันก็มีหัวใจ
สวัสดีค่ะบีบอลเลอร์ค่ะ ทุกคนมัว
สวัสดีค่ะนุกค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับผมฮิมครับผม
สวัสดีค่ะแม็กกี้ค่ะแม็กกี้คนเดิมของทุกคนอ่ะ
เป็นของทุกคนเลยเหรอ
ใช่ของประชาชน
เราแบบสาธารณะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
โอเค
แจกฟรี
แจกฟรีด้วย
ใช่ค่ะ
เออเลิศวันนี้มีคนเขาบอกว่าเธอมีสติ เพราะว่ากินขนมจีนอัดเต็มไปเมื่อเช้า
ใช่กินขนมจีนไป รู้สึกว่าก็อาจจะมีสติ เพราะว่าเรานอนเยอะไหมก็ไม่ค่อยเยอะเพราะตื่นมาฟิตเนสด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้คือสวย
นอกจากจะฟิตแล้วรู้เราก็ฟิตด้วย
นี่คือก็คือขายกันตรงนี้เลย
ขายกันตรงนี้เลย
รูอะไรนะ
อะไรนะคะ
รูอะไร
รูหูรูจมูกค่ะ
โอเค challenge นี้ก็คือก็เป็น challenge หนึ่งที่หนุกก็สูสี
เตียงไหนเอาเตียงใครถ้ามาแบบเนี้ยเพราะว่าไอ้มอสออกไปบอกว่าสนุกนึกว่าต้องเตียงใครสักคน
ต้องเตียงใครสักคนใช่ไหมถ้าเธอไม่มงก็ไม่รู้ใครจะมงแล้ว
เอาอีกละ พี่ใบแต่เวลาเราพูดว่าเราจะมงเราจะไม่มงนะ
มักจะเป็นแบบนั้นแต่ก็คิดว่าต้องเข้าทางมอสมากๆมีทีวีก็ต้องเกี่ยวข้องกับอะไรที่เกี่ยวกับทีวี
หาถ้าทีวีนี้คือมั่นเลยว่ามงละคร
เพราะเราเกาะทีวีมาเกิดใช่ไหม
ใช่
challenge นี้เกี่ยวข้องกับละคร
อยากเล่นมานานแล้วพี่ใบเรารู้สึกว่าน้องได้
เราเคยทำ challenge ทายตัวร้ายดิสนีย์
โอ้ย Lion King อ่ะเดี๋ยวก่อน
นี่เบามาจากเรื่องสังทอง
ตัวอะไรนะนาคเหรอตัวอะไรนะนาคเหรอ
มังกร
มังกร
ครับผม
เราเคยทำ challenge ทายตัวร้ายหนังดัง
อันนี้ก็ไม่รู้ค่ะ
พี่ใบ โอ๊ยกลับมาล่ามันอีกเรื่องนึง วันนี้เราจะให้มาทายตัวร้ายละครไทยบ้าง
อ้าวเปิดวาร์ปกันเลยทีเดียวครับผม
มีสติด้วย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยลืม
ต้องบอกว่าถ้าละครเราจะชอบละครที่มีตัวร้ายหรือตัวเด่นที่เป็นตัวร้ายเราจะจำได้เลย
ใช่ไหม
ใช่
มันจะจำได้ดีโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปฟังกติกาก่อนเลยจ้ะ
ไปฟังค่ะ
กติกาเนาะง่ายๆก็คือว่าพี่จะขึ้นภาพตัวร้ายจากละครไทยขึ้นให้บนจอ1ข้อจะมี2คะแนนเราต้องตอบ2คำตอบ1คือชื่อตัวร้าย2คือชื่อละครแล้วก็มีเวลากำหนดนะคะจะยึดเอาคำตอบสุดท้ายก่อนภาพเปลี่ยนโอเค เข้าใจกติกานะ
เข้าใจค่ะ
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมไหมพร้อม
พร้อมแล้วคือถ้าสมมติว่ามีทั้งหมดประมาณ10ข้อก็เท่ากับมี20คะแนนคน20คะแนนดูเยอะมากเลยนะ
ดูเฟอร์ป่ะ
ใช่
ดูฉ่ำมาก
ดูฉ่ำคะแนนฉ่ำ
สงครามนางฟ้า ไม่ใช่เด็อันนี้ มุตามุนินมุตามุตามุนินมุตามุตามุตาไป
เอาคนไหนล่ะ
มันมีตัวละคนเดียวค่ะ
อ๋อนมนภาค่ะจากเรื่องแรงเงา แรงเงานั่นแหละแรงเงาหนึ่งเนาะ
นบนภาค่ะจากเรื่องแรงเงาซีซั่นหนึ่ง อันนี้อยู่กับมุตาเนาะฝั่งเนี้ยฝั่งตัวร้ายนะคะชื่อนบนภานะคะดี so good
นบนภาจากแรงเงาค่ะ ใช่อันเนี้ยมั่นใจมาก2คะแนน เลย
นบนภาจากเรื่องแรงเงาค่ะ นี่นะหรอนบนภาอีละ
อันนี้คือแรงเงามีมูนินมูตาถูกต้อง
อ๋อเหรอ
แต่ว่ามูนินมูตาคือนางเอก
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
แต่ว่า
อ๋อเหรอ
ตัวร้ายคือธัญญาชื่อนบนภา
อ๋อ
น่าจะเป็นตอนที่ผัวเชียร์ประมาณพี่ฟิวบอกมาสิบอกมาว่าแกรักมันคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยไปฟิวพูดกับผัวเชียร์
คุณนบนภา มันไม่มีบทพูด ใส่สร้อยไข่มุกมานี่มันพอซื้อให้ฉันอะไรอย่างเงี้ย
ทายาทอสูรชีชื่ออะไรก่อน
ฮะคุณยายวรนาถแปะนึกว่าใช่ เรื่องก็คุณยายคนนี้คือคุณยายวรนาถแล้วชื่อเรื่องอะไรวะก็ชื่อเรื่องคุณยายวรนาถ
อ๋อคุณยายวรนาถเป็นตัวเรื่องนี้วะอ่ะคุณยายวรนาถไปก่อน
ทายาทอสูรคุณยายวรนาถใช่ดิใช่ช่วยผมแล้วใช่ป่ะใช่ดิใช่ดิ
คุณยายวรนาถจากเรื่องทายาทอสูรจากคุณยายวรนาถทายาทอสูร
คุณยายวรนาถค่ะจากเรื่องทายาทอสูรเวอร์ชั่นช่อง7พี่นกสินใจเล่นนะคะ
คือคุณยายวรนาถจากเรื่องทายาทอสูร
ใช่ ชื่อเรื่องมันไม่มา
ที่มันไข่ตะ
ขาบ
ไม่เคยดูนะทายาทอสูร
ไม่เคยดู
ไม่เคยดูแต่ว่าเคยดูตอนฉากบางฉากที่ช่อง7เขาเอามาลงแบบใน cut scene อะไรอย่างเงี้ย
เวอร์ชันหลังจากนี้ก็จะเป็นพี่เบนพรชิตา แล้วเวอร์ชันก่อนนั้นนี้ก็จะเป็นพี่เหมียวชมัยพร แต่ส่วนใหญ่ถ้ารุ่นแม็กกี้อ่ะน่าจะได้ดูเวอร์ชันพี่นกกัน
ใช่ต้องแบบไปดูบ้านเพื่อนแบบไปดูกันเป็นกลุ่มแล้วแบบว่าเอาผ้าห่มกันมึงจะมีผีแล้วฉากนี้อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยอันเนี้ยที่พวกพี่ดูกันน่ะ
อุ้ยนี่อะไรวะคุ้นมากอันนี้คุ้นมากๆปอบเอ้ยใช่เหรอใช่ใช่เด็ปอบปะเป็นปอบเรื่องปอบ
เยแมนไงเยแมนจากเรื่องแมนเมืองแมนเมืองบ้าง <laughs> เรื่องอะไรอะ
แมนมา
เยแมนถือว่าเขาปลอมตัวไอ้นี่ไงล่าปลอมตัวอยู่
ชื่ออะไรวะยาย ยอมแย้มแย้มใช่แย้มชื่อแย้ม
อันนี้จากเรื่องสุดแค้นแสนรักแย้มกับอะไรวะแย้มไปก่อนแย้มกับอะไรอะ
แย้มจากเรื่องสุดแค้นแสนรักทางช่อง3ค่ะ
โอ้ยหนูเพิ่งนึกชื่อเรื่องออกอ่ะสุดแค้นแสนรักปะ
ใช่สุดแค้นแสนรัก
อุ้ยตอนเล่นมันคิดไม่ออกพี่มัน10 วิมาคิดออกตอนที่แบบไม่มีเวลากำหนด
แต่พี่เขาเล่นเรื่องปอบบ่อยๆ
พี่ตรงเหน่งไม่เคยเล่นเป็นปอบ
นั่นอีกคนนึงนั่นอีกคนนึง
บทนี้เป็นยังไง
โอ้โหก็คือแซ่บมากนี่ถือว่าเป็นแบบแจ้งเกิดให้พี่ตงเหน่งอีกรอบหนึ่งเลยในวงการละครไทยเนาะ มึงมาสิมึงมาอีอ้ำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้จักหัวงอกหัวดำพ่อแม่มันไม่สั่งสอน
ผัวชีอะไปแอบปล่อยน้ำฝนตกหนักไปปล่อยน้ำใส่นาของผัวของพี่แหม่มจินตลาพอผัวของพี่แหม่มจินตลาไปเจอก็เลยบันดาลโทสะพลังฆ่าผัวชีแล้วผัวของพี่แหม่มจินตลาปะก็โดนฟ้าผ่า จำสลับกันก็ไม่รู้นะแต่ประมาณนี้
อันนี้เอ๋ยกับเบลล่าลานี
ที่เล่นกับป้องนวัดใช่ไหมที่เป็นคนร้ายชื่ออะไรวะ
เจนนี่เรื่องแรงเงาอีกแล้วตอนเป็นมูนินค่ะมูนินเรื่องแรงเงา
อุ้ยแล้วเรื่องเมื่อกี้เรื่องอะไรอันนี้มุตาไปมุนินมุนินมุตามุนินมุตามุตาไปเรื่อง แสบสนิทสิทธิ์สายหน้าครับ
เพลิงบุญ จำชื่อไม่ได้ ชื่อ
กรี๊ดสิครับกรี๊ดกรี๊ดสิครับกรี๊ดนะกรี๊ดเลย
ชื่อเพลิงอุ๊ยจำไม่ได้
เพื่อนรักริษยา เพื่อนรักริษยาใช่ไหมที่เล่นกับเบลล่าไหม
ใจเริงจากเรื่องเพลิงบุญค่ะอุ๊ยอันนี้คือชอบมากใจเริงนะคะเจนนี่ก็คือสุดๆ
ซึ่งอันนี้คือจากเรื่องเพลิงบุญที่เล่นกับพี่ป้องนวัดแล้วก็เบลล่าเป็นเพื่อนแย่งผัวกัน ซึ่งอันนี้คือบทร้ายเลยคือบทใจเริง
อ๋อไม่ได้ดูไม่ได้ดู
เราไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูครับ
ทางช่อง3
ฉากนึงยังตึงตาอยู่เลยที่บอกว่านั่นแป้งแบบที่บอกว่าแป้งอะไรนะพี่มอสที่บอกว่าแป้งหนาเนาะอะไรอย่างเงี้ยอะไรกัน เราพื้นยี่ห้อนี้ดีเนาะนอกจากจะกันความหนาอะไรของอะไร
รองพื้นนี่ดีเนาะนอกจากทำให้หน้าเนียน ยังทำให้หน้าด้านอีกต่างหาก
พี่เล่าอันนี้ต้องเล่าใจเลยฉากหนึ่งที่ลูกจำแบบตรึงใจเลยนะมันแพ้กุ้งแล้วมันกินกุ้งกุ้งกุ้งกินเข้าไปมึงคนแพ้กุ้งเราพยายามกินกุ้งเข้าไปเยอะๆใช่แล้วจะตายจริง
เรียกร้องความสนใจ
เรื่องนี้สนุกมากเพราะว่าเจนนี่กลับมาแล้วก็แบบเล่นปะทะบทบาทกับเบลล่าด้วยฝากบอกพี่เลิกด้วยนะวันที่ห้องเราอ่ะทำต้มแซ่บพี่เลิกเขาชอบแต่อย่าคิดล่ะว่าอาหารคลีนมันจะไม่อร่อยอีชิปะทะอารมณ์กัน
ชื่อประเสริฐเหรอไม่ใช่ดิเอ้ยไม่ใช่อันนี้ชื่อเฮียเสิร์ช มึงนี้ตอบชื่อเอ้ยลุงนี้ตอบชื่อเดี๋ยว
ใครคะประเสริฐเรื่องเลือดข้นคนจางค่ะอุ้ยใช่ไหมอ่ะไม่รู้ไปก่อนเนาะประเสริฐแหละ
อันนี้เลือดข้นคนจางค่ะอุ้ยจำชื่อไม่ได้อ่ะจำชื่อตัวละครไม่ได้ชื่ออะไรวะอากูไปอาชัยหรือเปล่าอาชัยไปก่อน
อันนี้คือเลือดข้นคนจางไปน่าจะใช่เป็นคู่ปรับประเสริฐไหมอันนี้เลือดข้นคนจางประกิต
จากเรื่องเลือดข้นคนจางก่อนหนึ่งเฮียอากูเฮียกู เฮียกูสักอย่างโอ๊ยแต่ละ
เลือดข้นคนจาง
ใช่คือเลือดข้นคนจางและประเสริฐคือคนที่ตาย
ใช่ไหม
ใครฆ่าประเสริฐ
เขาชื่อเฮีย
ซึ่งเขาเป็นคนฆ่า
ชื่อเฮีย
กูเมธ
ประเสริฐประเสริฐ
ประเสริฐคือคนที่ถูกฆ่าเนาะเพราะว่าแฮชแท็กคือใครฆ่าประเสริฐถูกไหม
หนูไม่เคยดู หนูไม่เคยดูเลยพี่
จริงก็คือใครฆ่าประเสริฐก็คือคนนี้เขาเป็นพี่น้องกันอันนี้ก็คือกูเมธ
คือคนฆ่านะคะ
คือคนฆ่านะคะคือเอาจริงเรื่องนี้ต้องบอกว่าเขาทำตัวละครทุกตัวกลมแหละทุกคนมีเหตุมีผล
ใช่
เนาะแล้วก็ทุกคนก็คือตามเราดูว่าใครฆ่าประเสริฐ
ถูกต้อง
ซึ่งประเสริฐคือพี่กบทรงศิษย์
แกเคยดีกว่านี้นะ แกเคยทำอะไรได้ตั้งมากมาย แกต้องผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่
หยุดพูด
อันนี้ นี่เลยนี่Attack on Titan
ไอ้นี่ไงก้างจากเรื่องสามีตีตาไป
เรื่องอันนี้ สามีตีตาชื่ออีกั้งเอ้ยไม่ใช่กั้งไม่ใช่อีกั้งไม่ใช่
อันนี้ ที่เล่นคุณกั้ง สามีตีตาเพื่อนชื่ออะไรวะกั้ง ก้อยอีก้อย
กระรัดกับกั้งสายน้ำผึ้งสายน้ำผึ้งจากเรื่องกะ สามีตีตราโอ้ยเกือบลืม
<laughs>
สามีตีตาไงไม่ใช่หรอ
สามีตีตาใช่แต่กั้งคือชื่อของนางเอก
แล้วนี่จะกุ้งเหรอ
กุ้งเป็นพี่น้องของกั้ง อันนี้เป็นเพื่อนที่จะแย่งผัวเขาชื่อพึ่ง
อ๋อ ก้างกุ้งเหรอกบปลาหมึก
พึ่ง
เราไม่ค่อยเห็นจุ๋ยเล่นเป็นตัวโกงไงเราก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้แหละ
ก็คือใส่น้ำผึ้งเล่นเป็นเพื่อน
ใส่ น้ำผึ้ง
กระรัดหรือว่ากั้ง
กระรัด
เนาะอันนี้คือจุ๋ยวรัตยานะจ๊ะ
จุ๋ยตีบทแตกมากเรื่องนี้
เก่งนะ
เพราะนุ้ไม่เคยเห็นเขาเล่นแบบ
ร้ายใช่ไหม
เรื่องนี้ก็แซ่บเหมือนกันเพราะว่าเราเป็นเมนพลอยเชอร์อยู่แล้วแล้วก็พลอยเชอร์รับบทเป็นการัดอะไรอย่างเงี้ยมันมีซีนจำคือซีนที่แบบปะทะคารมกัน
บอกฉันมาว่าเธอท้องกับใครอย่ามาบังคับฉันฉันบอกให้บอกมาฉันบอกว่าอย่ามาบังคับฉันจะบอกฉันมาสิว่าพ่อของเด็กคือใคร
พ่อของลูกฉัน ก็คือผู้เบผัวของเธอไง
ที่แบบว่าฉันถามว่าเธอท้องกับใครอะไรเงี้ยอย่ามาบังคับฉันนะก้างอะไรเงี้ยก็ฉันถามว่าเธอท้องกับใคร อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เรื่องอะไรก่อน
สักหนึ่งชื่อละครก็ได้
อันนี้ ดอกส้มสีชมพู
เขาใส่ชุดสีชมพู
อันนี้เนยโชติกาเล่นเป็นใครไม่รู้เราไม่เคยดูคุณชายพุทธิพัฒน์
ดั่งดวงหฤทัยไว้ก่อนอันนี้ชื่อวึ่ง ชื่อวึ่งนะคะ
คุณชายพุทธิพัฒน์ปะคุณชายพุทธิพัฒน์จากสุภาพบุรุษจุฑาเทพอ๋อเมรตีมาราตีหรือไม่ทัน
นี่เรื่องอะไรอ่ะเบลล่าเรื่องกี่เรื่องอ่ะเบลล่าเรื่องกี่เรื่องอ่ะ
เบลล่าเรื่องกี่เรื่องอ่ะเบลล่าเรื่องกี่เรื่องอ่ะ
อ๋อเจ้าอ่ะอ๋อเจ้าเบลล่าเรื่องกี่เรื่องก่อนอ๋อเจ้าค่ะอ๋อเจ้าบุพเพสันนิวาสนางชื่ออ๋อเจ้าค่ะ
คุณชายพุทธิพัฒน์
อ๋อคุณชายพุทธิพัฒน์
หนึ่งในซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพ ซึ่งตอนนี้พระเอกคือเจมส์จิ นางเอกคือเบลล่าและตัวร้ายคนนี้รับบทโดยเนยโชติกาเล่นเป็นหม่อมหลวงมาราตี
ไม่แน่ใจว่าคุณชายไหนอ่ะ
แต่เนยโชคือเล่นเยอะมากตอนนั้น
เยอะมาก
ก่อนแต่งงานอ่ะ
คือแบบว่าเป็นเบอร์หนึ่งแบบตัวร้ายของช่องสาม
จริง
มันต้องคิดก่อนมันจะมีแบบมีมาราตีใช่แล้วก็มีกุ๊บกิ๊บเล่นเป็นกระถิน
โอเค
อันนี้ใครอ่ะพี่ยิปโซยิปซียิปซียิปโซ ยิปโซเล่นเรื่องอะไรอ่ะ
ฉันรับบทเป็นเธอ แต่ฉันจำไม่ได้แล้วว่าเรียนเต้นที่เดียวกันเรียนการแสดงที่เดียวกันเสื้อผ้าอะไรก็ซื้อร้านเดียวกันไม่ไปศัลยกรรมหน้าแม่เธอให้เหมือนหน้าแม่ฉันเลย
วิวิ วิวิอ๋ออ๋อใบที่ปิดปิวใบที่ปิดไม้ใบไม้ใบไม้ที่ปิดปิว ชื่อนะ ชื่อนุก
เนยเหรอ เนยไหมจากเรื่องอะไร เรื่องอะไรวะเมื่อกี้
ยิปโซเล่นเป็น ไม่ทัน
ใบไม้ที่ปิดปลิวชื่ออะไรอ่ะเรนนี่อุ๊ยจำชื่อไม่ได้อ่ะ อุ๊ยเสียดายอ่ะ
มะนาวมะนาวจากเรื่องใบไม้ที่ปิดปลิวตัวเองเคยเล่นมาก่อนค่ะอันนี้เนาะ
ใบไม้ที่ผิดปลิวค่ะ
ให้โอกาสอีกทีค่ะ
ใบไม้ที่ผิดปลิวใบไม้ที่ผิดปลิวใบไม้ที่ผิดปลิว
ถ้าพูดผิดเมื่อไหร่ผิดปลิวเมื่อไหร่ก็ผิดอยู่อย่างนั้นละค่ะ
ใบไม้ที่ปลิดปลิวค่ะ
มะนาวจากเรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิวเพราะว่าเราเคยเล่นแล้วนะคะทุกคน
ซีนนี้เลยด้วยที่เล่น
ใช่ซีนนี้เลย
เดี๋ยวลองดูกันว่าชินุกจะจำได้ไหม
ใช่
แต่
ยิปซีเล่นเป็นใคร
ไม่รู้
บทจำได้ไหมบท
ยังจำไม่อะไรวะเจ็บก็เจ็บอ่ะอะไรสักอย่างอ่ะ
ชื่อมะนาว
ขอโทษค่ะ
น้องก็คือเป็นตัวร้ายแบบว่าเป็นแบบเป็นตัวที่คอยปะทะกับนางเอกตลอดอะไรอย่างนี้เนาะอาจจะไม่ได้ร้ายที่สุดแต่ก็เป็นตัวที่แบบมาปะทะกับนางเอกของเรา
ให้มันกราบตีนนาว เดี๋ยวนี้เลยถ้ายังอยากจะอยู่ในวงการนี้ ก็ต้องทำไม่งั้นนาวไม่ให้มันมีที่ยืนทุกคนที่ทำงานกับมันนาวไม่ร่วมงานด้วย
ไอ้อันนี้ เรื่อง อะไรนะเรื่อง อะไรนะ น้ำตากรุงเทพ
คุณชาวีชนรี่ใช่ไหมจากเรื่องน้ำตากามเทพชื่ออะไรอ่ะชนรี่ไปก่อน
โชลี่โชลี่จากเรื่องน้ำตากามเทพค่ะโชลี่ ใช่ไหมไม่ใช่หรือเปล่าวะอีโชลี่น่าจะเป็นพี่ปุ๊กกี้ปะเคดี้เคดี้เคดี้โอ้ย
ชลลี่ชลลี่ จากเรื่องชลลี่เรื่องอะไรวะลืมชื่อเรื่องอ่ะ
อันนี้น้ำตากามเทพชื่ออะไรวะชนไม่ใช่ชลลี่ไม่ใช่ชลลี่ เฮ้ย
เรื่องนี้น้ำตากามเทพไอรับบทเป็น ดีดี
อ๋อดีดี
ดีดีแต่คนจะชอบไปจำชลลี่
ใช่
ใช่ไหมที่แบบพี่ปุ๊กกี้รับบทอันนี้คือดีดี
เรื่องนี้สนุก
น้ำตากามเทพ
เป็นเรื่องที่ลูกชอบมาก
ใช่
โชลี่อ่ะคือปุ๊กพี่ปุ๊กกี้แต่พี่ไออ่ะชื่อดีดี
ใช่คือ
ดีดีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
ชอลลี่นั่นคือปุ๊กกี้ค่ะ
เจ้าคนนี้หรอ
ไอซ์พิจดาคือดีดีค่ะ
โอ้ย
ดีดีจะตบมัน เลือดมันมาล้างเท้า
คิดว่าจะทำฉันได้อีกครั้งเหรอ
แกจะทำอะไรฉันฮะนางอริยา
โอ้โห
สงครามนางฟ้า แม้อันนี้สงครามนางฟ้าเป้ยปานวาดเล่นเป็นใครสงครามนางฟ้าใช่
อันนี้สงครามนางฟ้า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 อันนี้ชื่อฟ้า
อันนี้ sorry sorry เมื่อกี้ sorry นี่ sorry นะจากเรื่องลืม
สงครามนางฟ้าพี่เป้ยเล่นเป็นชื่ออะไรวะเชอรี่เชอรี่ไปก่อนเชอรี่จากสงครามนางฟ้าถ้าจำไม่ผิดนะ
อันนี้ถ้าเป็นชุดนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับนางฟ้าขอเป็น เรื่องอะไรวะคุณมึง กับบีน้ำทิพย์อะเอ้ยจำไม่ได้
สงครามนางฟ้า
สงครามนางฟ้า
ก็มีพี่ก้องกับพี่ป้องเล่นด้วยเนาะอันนี้ในเรื่องชื่อว่าเชอรี่
เชอรี่
แฟนเชอรี่ตัวพอๆกับพี่หนิงเลยค่ะถ้าเชอรี่จะขออนุญาตทาบหลังพี่หนิงเนี่ย พี่ลินคงไม่ว่าอะไรใช่ไหมคะ
เชอรี่
หนูเคยดูด้วยว่าเป็นป้องณวัฒน์เป็นพระเอกอ่ะ
ชื่อเรื่องว่าสงครามนางฟ้า
อันนี้สงครามนางฟ้าไป
ใช่สงครามนางฟ้า
เพราะว่าเหมือนเขียนอิงมาจากเรื่องจริง
ที่เขาบอกว่าแอร์กี่เป็นคนเขียนลงในพันทิป
ใช่
แล้วตอนนั้นก็มีเรื่องมีราวกันนิดนึง
หนึ่งในเนี่ย เป็นแม่เพื่อนผม เอ้า ไม่ไงเนี่ยเป็นแม่เพื่อนผม เอ้าไม่ไง
ฮะอันนี้เหมือนเคยเห็นเลยอ่ะ
โอ้ยพี่ไมแกนราศีนี่เรื่องอะไรอ่ะ
อันนี้ ดองกุดดอก มงกุฎดอกส้มเหรอมงกุฎดอกบงอะไรกูเนี่ย
อ่ะเอาเป็นคุณชายไปเรื่องคุณชาย
เล่นเป็นอันนี้สงครามนางงามสงครามนางงาม
อุ้ยอันนี้หนูดูอ่ะเอาเรื่องก่อนแล้วกันสงครามนางงามพี่อะไรวะหนูลืมชื่อตัวละครเลยอะ พี่โย
อันนี้เรื่องสงครามนางงามจำชื่อไม่ได้อลิสใช่อลิสชื่ออลิสจากเรื่องสงครามนางงาม
พี่ออร์แกนเราอาจจะคุ้นเคยกับเฮงเฮงเฮงแต่อันนี้เขารับบทเป็นตัวร้ายกับสงครามนางงามอันนี้ไม่พลาดก็คือพี่ออร์แกนรับบทเป็นอลิส
นางร้ายตอนหลัง
คือเอาจริงนางแอบหนอนบ่อนไส้มาตลอดแหละ หักหลังกองประกวด
ไปอยู่กับพี่มาออนภา
พี่มาออน
โอ้ใช่ใช่พี่อลิสค่ะยีน้ำสักคนหนึ่งวะพี่อลิสใช่ว่ะลืม
อุ้ย อันนี้บางระจัน อันนี้ชื่อสายแก้ว ใช่โอ้ยแม่นผมจำแม่น
อันนี้ชื่อผี แย้มแย้มแย้ม แย้มจากเรื่องอะไรอ่ะลืมอ่ะ
อีเมยผีอีเมยจากเรื่องโอ๊ยจำชื่อเรื่องไม่ได้อ่ะ
ผีอันนี้ผีอีเมยอีเมยอีเมยคือชื่อเรื่องอะไรวะหลงไฟ ข้ามช่อง
ผีแพง
ผีแย้มแย้ม
ผีอีเมย
ผีอีเมย
ผีแพงจากเรื่องบ่วงน้องเคยเล่นด้วยจ้าเรื่องเนี้ย
ผีอีเมยน่ะอีกตัวหนึ่ง
อ้าวแต่คนเดียวกันเล่นปะ
คนละคน อันนั้นพี่ชุดาภาเล่นซึ่งอันนี้คือผีอีแพง
อ๋อ
อันนี้คือผีอีแพงนุ่นเล่นเนาะ
ดูเหมือนกันเรื่องเนี้ย
ดูใช่ไหมอันนี้จากเรื่องบ่วง แต่ถ้าผีอีเมยอีกเรื่องหนึ่งจากรอยไหม
อ๋อเหรอแล้วคนนักแสดงคนเดียวกันปะ
คนละคนกันอันนั้นพี่ชูชุดาภาเล่นถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่าจะเป็นแม่น้องนายเล่น พี่หมูพิมพกา
แต่ว่าคือน้องสามารถท่องเบ็ดต้องบทอีแพงได้ตอนที่ยังไม่ตาย แต่ว่าตอนที่เล่นละครของโรงเรียนอ่ะน้องรับบทเป็นคุณหญิงอบเชยพี่เหมียวชมัยพร
อันนี้ก็รู้
เขาเล่นด้วยกันด้วยเหรอ
หลายเรื่องเลยค่ะ
อันนี้ชื่อ
ในวันที่ฟ้ามีเพียงแค่สีเทาใช่ไหมที่เล่นเป็นตำรวจอะตำรวจ
น้ำใสใจจริงค่ะชื่อแล้วคนไหนตัวร้ายอ่ะน้ำสอง
อันนี้ขอเป็นเขาเล่นด้วยกัน มีพระจันทร์ลายพยัคฆ์กับเรื่องอะไรวะเรื่องนึงอ่ะ
ชื่อเปีย <laughs> แหม
อีเปีย จากเรื่องคมพยาบาททางช่อง7ค่ะใช่ตอนสุดท้ายชีวางยาอีเย็นแล้วก็ตายไปอีเปียนะคะอีเปีย
แต่ว่าทรงผมเขาก็บอกใบชื่ออยู่
จริงเหรอเปีย
ชื่อเปียค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ตัวร้ายคืออัมพัชราภาชื่อเปียถูกต้อง ใครที่ดูช่อง7คือต้องรู้จักเรื่องนี้เป็นอย่างดีนี่เดี๋ยวนี้เขาเอามา cut scene มาลง TikTok เยอะมาก
น้อยกับเปียเนาะ
ใช่ไหม
น้อยกับเปีย
หรอ
ใช่ตอนนี้เอา cut scene มาลง TikTok เพียบเลย
เฮ้ยเคยดู เฮ้ยจำได้ว่าตอนนั้นดังมากด้วยชื่อเรื่องเนี้ยคมพยาบาท
เป็นน้อยกับเปีย อ้ำชื่อว่าเปียเป็นตัวร้าย
ถ้าฆ่ามันได้จริงๆก็ดีเลยสิ จะได้หมดเสี้ยนหนาม ฉันจะทนแกต่อไปไม่ได้อีกแล้วอีเปีย ทนไม่ได้ก็ไม่ยังทน เลิกยุ่งกับเปียต่างคนต่างอยู่สิได้ยัง
โหเขาเป็นตัวโกงเหรอ
อ่า อ่าพี่เรื่องอะไรอ่ะ
อุ๊ยทำไมมันคุ้นจังวะตัวร้ายเหรอเนี่ย
อุ้ยอันนี้โอ้โหอันนี้รู้จักเลยอันนี้โทนับ จากเรื่องอเวนจู
ชีปากขาวอะฤาษีตาฤาษีชีปากขาวจากเรื่องบุพเพสันนิวาสเขาไม่ใช่ตัวโกงนี่
ไอ้จ้าทิงจาปะ ไม่รู้ ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้
จากเรื่องนี้ด้วยกัน
ไปแล้ว
วันทองวันทองปุโรหิต ปุโรหิตจะให้ฟันคออยู่นั่นแหละอีเนี่ย ที่คนนั่งด่าทั้งประเทศอ่ะแบบต้องตายอ่ะอย่างเดียวเลยอ่ะใช่ไหม
อันนี้เรื่องวันทองค่ะ
อ๋อเหรอ
เป็นปุโรหิต
เออ
เพราะว่าถ้าเป็นบุพเพเขาไม่ร้ายแต่ถ้าวันทองอ่ะเขาร้าย
บุพเพเขาเป็นชีปะขาว แต่ถ้าวันทองเขาเป็นปุโรหิต
เพราะว่าทุกคนแคปหน้านางแล้วก็มึงจะหยุดยังมึงจะหยุดยังเอาอีนี่ไปเก็บดิจริงเขาว่าพยายามพูดให้แบบว่าพระองค์อ่ะให้แบบหลวงประหารนางรู้แบบมึงเป็นอะไรมึงต้องหยุด
รีบ ซึ่งเอาจริงๆลูกถือธงมาแล้ว
ใช่ เนี่ยแหละอีตัวต้นเรื่องค่ะ
ออกยายมราชข้าว่ารีบประหารให้เสร็จสิ้นไปเถิดเรื่องวุ่นวายจะได้จบสิ้นสักที
ร้ายทุกเรื่องกูไม่เข้าใจทำไมปุโรหิตถึงร้ายตลอด
แล้วคือชื่ออะไรก็ไม่รู้นะแต่เรียกว่าปุโรหิต
ใช่คือถ้าตอบปุโรหิตก็ให้แล้วเพราะว่าร้ายตลอดแล้วถ้าจากวงตอนเช้าคนที่ร้ายที่สุดก็คือ
ปุโรหิต
ถามความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง challenge
สนุกนะมันมีความแบบสนุกเป็นแนวถนัดแต่ว่ามันก็มีบางเรื่องที่เราจำตัวละครไม่ได้ส่วนใหญ่จะจำชื่อเรื่องได้มากกว่า
หลายหลายเรื่องอ่ะเคยดูแล้วจำไม่ได้แค่นั้นเลย
มันผ่านตามมาเกือบหมดหรือถ้าไม่เคยดูก็อาจจะเคยเห็น cut scene
ใช่ใช่ใช่
เพราะมันเป็นตัวละครดังจากละครดังทั้งนั้นเลย
อย่างอะไรวะสงครามนางฟ้าเราไม่เคยดูเลยแต่ว่ามันดังมากจริงๆอ่ะ
ชอบมากอันนี้คือชอบที่สุดในเวลาที่เล่นมาถึงแม้ว่าจะบางข้อจะตอบไม่ได้เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบเราชอบแบบพี่บายถ้าเราชอบอะไรเราจะมีใจในการตอบแต่ด้วยความที่บางคลิปน้องอาจจะไม่ได้กลับไปดูน้องก็เลยอาจจะจำบทไม่ได้เดี๋ยวขอไปท่องก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาถ่ายอีกรอบนึง
ดูไป3เรื่องเอ้ยดูไปแรงเงา มี
ทายาทอสูร
ทายาทอสูรดอกส้มไม่มา
แต่ดู
<laughs>
สงครามนางฟ้า
อ๋อสงครามนางฟ้านี่เราติดตามจากพันทิป แต่ไม่ได้ดูเพราะว่าเราเป็นคนไม่ได้ชอบดูเรื่องแบบ แย่ง
ชิงรักหักสวาทกัน
ประมาณนั้นอะไรอย่างนี้
ถ้าเราดูนะมันจะง่ายถ้าเราไม่ดูก็เดาๆสักตัวละครหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แต่เอาจริงเรื่องที่เราเคยดูเราก็ตอบได้
ใช่พวกละครเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะจำชื่อตัวละครไม่ได้บ้างจำชื่อเรื่องไม่ได้บ้างแต่มันก็เคยผ่านหูผ่านตา
ใช่
อ่า
ไปกดไลค์สิครับผมอ่ะแล้วอย่าลืมกดแชร์นะครับเอ๊ะกด subscribe ด้วยนะฮะ เพราะสิ่งที่สำคัญเนี่ย subscribe ก็จะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับผมติดตามทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Twitter Instagram นะฮะ YouTube TikTok นะครับผมแล้วก็มี Facebook ด้วยนะครับ กดติดตามทุกช่องทางเลยนะจ๊ะ แล้วก็ชอบคอนเทนต์แบบไหน คอมเมนต์กันมาบอกแล้วอย่าลืมขิงกันมาด้วยเยอะๆนะจ๊ะ เพราะพวกเราชอบกินขิงและสุขภาพดีนะครับผม
อ่ะบีรอบเนี้ยชีน่าจะมาวันนี้ชีสติมานะ
เอาริชิสติมาใช่ไหม
ชีกินขนมจีนแบบอัดแน่นอัดเต็มสองชุดแล้วก็แคบหมูอะไรแบบ
ซึ่งเป็นขนมจีนที่สั่งจากใครคะ
อันนี้ชีไปสั่งร้านอะไรไม่รู้ ไม่แต่ชีสั่งเราด้วยแต่วันนี้เรายังไม่ได้ทำงานทำวันอาทิตย์
เพราะว่าตอนนี้มอสมีธุรกิจส่วนตัว
ใช่แล้วแอปเปิดแบบอยากเปิดวันอยากขายวันไหนก็จะขายเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวสูตรของคุณแม่
ถ้าเกิดใครอยากลองกินขนมจีนน้ำเงี้ยวสูตรอำเภองาวจังหวัดลำปาง
ที่เคยเห็นใน challenge
ก็คือติดตาม IG มอสได้
ใช่สั่งได้
เขาจะเปิดสั่งเปิดรับออเดอร์เป็น
ถูกต้อง
รอบๆใน IG
ยับยั้งเธอได้ เคยขวางเธอฆ่าทำลาย ติดตาม เมื่อกลับกลายเป็นตัวเธอเองหวาดกลัววางเกรงครวญคำ ไปเชื่อชีวิตเวรกรรม อังกอร์